แต่วันนี้ดีนะครับ ดีใจที่ได้เจอกัน
ครับ
บางมัน ผมออฟยินดีที่ได้รู้จักอีกทีหนึ่งขอบคุณมากครับ
ครับยินดีที่ได้เจอครับ
อันนี้บังซันนะครับไว้เจอกันอีก
อันนี้แปลกๆ
อันเนี้ย อันเนี้ยปลอม อันนี้อันเนี้ยคือปลอมผมเห็นแล้วแต่มันเหมือนนะคนดูลองดูก็ได้เนี่ยลองดูเลยพอเห็นปุ๊บพอเห็นแล้วโอ้ยเห็นในว่าหน้าตัวหนึ่งน่าจะได้ได้เรื่องแล้วพอจับพอดูสกรีนปุ๊บอย่างแรกที่ผมเห็นคือ สกรีนมันไม่คุ้นตา
<laughs> อ่าครับ
สกรีนมันไม่คุ้นตาละแล้วก็รายละเอียดมันไม่เหมือนอะ
อืมอืม
แล้วผมก็พี่พี่มาดูตรงนี้รู้เลยเนี่ยตรงตะเข็บเนี่ยมันจะมีความเป็น มันความความเป็นโพลีเอสเตอร์เยอะกว่า
อ่าครับ
มันไม่เป็นผ้ามันเป็นพลาสติกอะ
อืม
เออมันจะเงาเงาสะท้อนแสงนิดนึงอย่างเงี้ยผมดูปุ๊บผมก็ผ่านผ่านไปเมื่อกี้ บ๊อบซีเกอร์ฮาร์เลย์อันนี้ไม่ได้เท่าไหร่อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้อะไรวะเนี่ยผ้าเท้าเนี่ย ไม่รู้จัก Dream Theater เวก Eagle วงทู ได้อยู่ อ่ะ หมดยังครับอันเนี้ย
หมดแล้ว
อ่ะลองดูประมาณนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมว่าอันเนี้ยกองเนี้ยเอาเท่าไหร่ เราดูดูก่อนพับพับดูก่อน
ไม่แล้วแต่เลยตีเลย
ไม่ได
ตี้เลยแล้วแต่
ตีเลยตีเลย
ตีเลย
ตีเลยก็พันหนึ่งอะดิ ฮะตีเลยก็พันหนึ่งอะสิ
เออ
อันนี้คือแสดงว่าดูช่องผมช่องผมช่องผมเยอะเนี่ย แล้วผมไม่รู้เป็นไรนะเวลาผมทำคอนเทนต์กับพี่น้องมุสลิมอะ
เออ
คนดูชิบหายไว้บ่วงหมดเลยอะคนดูเยอะมากเลยผมจะ
เออ
ชอบดูแบบชอบดูอย่างเงี้ย
เออ
มันดูแบบ ตรงไปตรงมาชัดเจนดีอะนะ
ครับ
เขาจะเปลี่ยนบรรยากาศไง อืมโอเค อ่ะมีถ่ายผมด้วยเนี่ยถ่ายเลยรูปละห้าพันนะ
เอฟ ซี เอฟ ซี ต้องขาย
เอฟซีเอฟซี
เอฟ ซี เหรอ
เอฟซี
เดี๋ยวพอผมพอขายผมเสร็จปุ๊บจะกลับไปด่าผมเลยเฮียกูไม่เป็น เอฟ ซี มาแล้วกดราคากูยิบหายเลยหาอย่างเงี้ยไป <coughs> อ่ะเราจะลองทำดูก่อน พวกนี้ส่วนส่วนใหญ่มาแพงไหมหรือว่าราคาไม่ไม่แพงผมจะตีไม่แพง ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวแลก contact กันไว้ ถ้าสมมติไปเจอตัวดีๆที่นู่นอ่ะ
ได้ครับ
แบบตัวแปลกๆดีๆอย่างเงี้ยเผื่อแบบผมซื้อได้แพงบางทีแบบ พี่ส่งรูปมาบอกผมสามหมื่นเนี้ยอ่ะถ้าเขาเปิดสามหมื่นห้าก็เอาไม่เอาแต่ถ้าเปิดมาสองหมื่นคุณก็ได้สองหมื่นเอ้ยคุณได้หมื่นหนึ่งผมได้ผมก็ได้สามหมื่น ว่าก็มีน้องที่อยู่แบบต่างประเทศอ่ะสวีดงสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดเขาก็ ส่งรูปมา ได้เท่าไหร่พี่ผมบอกเก้าพันเขาก็บอกว่าตัวเนี้ยเขาขายอยู่หกพันผมเอาไปเลยสามพันผมซื้อเก้าพันอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ได้ผมก็มาขายได้หมื่นพันหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่า happy กันก็แบ่งๆกัน
ใช่ใช่